สวัสดีจ้า มื้อนี้พี่ใหม่มาเล่นในกลางเมืองพี่น้อง นี่จ้ะ มาถ่ายวิวสวยๆ ให้เบิ่งยามเช้าๆ 8 โมงครึ่งตอนนี้พี่น้อง พี่ใหม่เอาฮอลิเดย์อีกแล้ว อาทิตย์สุดท้ายบัดนี้พี่น้อง โอ้ หมากหยังคือหมากอันนั้นแท้พี่น้อง คือหมากส้มๆ บ้านเฮาหั่นแหม เห็นบ่ งามบ่พี่น้อง ยามเช้าๆ 8 โมงเช้านะคะ เอาวิวสวยๆ มาให้ดูเด้อจ้า น้ำพุพี่น้อง น้ำพุ ให้พี่น้องเบิ่ง เนาะพี่น้อง ติงแหน่เด้อพี่น้องเด้อ บางยานี่เด้อ งามบ่ บรรยากาศยามเช้าๆ ก็สิสดชื่นบัดนี้แหละพี่น้อง ป๊าด ไผลักจักรยานเข้ามาแล้วไปถิ่มแช่น้ำไว้ตั้งสองคันพี่น้อง หกคัก สามคัน ป๊าด หกคัก ข้างหลังหกก็มีเด้อพี่น้อง <laughs> ถ่ายวิดีโอ <laughs> ให้พี่น้องเบิ่งจ้ะ วิวสวยๆ นะคะ วิวงามๆ นี่เห็นบ่ พี่ใหม่ ที่พี่ใหม่มาหม่องนี้ พี่ใหม่มาเบิ่งเห็ดหม่อง พี่ใหม่มาเบิ่งเห็ด เอ้ย ลืมชื่อเห็ดอีกแล้วพี่น้องบัดนี้ เห็ดขอนสน เห็ดขอนสน ว่ามันสิออกบ่ พี่ใหม่ก็เลยมาถ่ายวิวสวยๆ ให้เบิ่งนำเด้อจ้า พี่น้อง อากาศดีดี มื้อนี้พี่ใหม่หยุดงาน มีฮอลิเดย์อีกแล้ว อาทิตย์สุดท้าย อาทิตย์สุดท้ายแล้วนะคะ โอ้ย งามงามเนาะพี่น้องเนาะ สดชื่นเนาะ สดชื่นขนาดนี้ ยามเช้าๆ นี่ สวยสวย มือหนึ่งก็จูงจักรยานเด้อพี่น้องเด้อ จั่งว่ามันสั่นแหน่ <laughs> จักรยานคู่ใจ ถ้าพี่ใหม่หยุดงานก็พี่ใหม่สิหาเลาะแบบนี้แหละพี่น้อง สาวเหลือหน่อย สาวเหลือหน่อยหาเลาะเนาะ น้องกลม <laughs> น้องละตี มาย่างกับพี่ใหม่เด้อ น้องกลม น้องละตี น้องไข่ ลูกพี่อิ๋ว นี่ งามๆ เด้อพี่น้อง ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง วิวงามอีหลีหม่องนี้พี่น้องเนาะ หญ้าก็เขียวขจี งามหลายพี่น้องเอ้ย นี่พี่ใหม่สิถ่ายให้เบิ่ง ไปเรื่อยๆ พี่น้อง สั่นแหน่ก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ พี่ใหม่บ่ได้เอาไม้เซลฟี่มานำ มาย่างเบิ่งเห็ดนี่นะ ว่ามันสิออกบ่ เพราะว่าต้องมาจอบเรื่อยๆ พี่น้อง เห็ดขอนสนน่ะ เนี่ย เวลาเขาตัดหญ้า เขาตัดหญ้ามันก็สิสะอาดเนาะ เดี๋ยวใบไม้ก็ร่วงเบิดเลยเด้พี่น้อง หน้าแฮบนี่ ถ้าเบิ่งนี่ กกไม้นี่กากซากนี่ ถ้าหน้าร้อนน่ะ พี่ใหม่แวะมาเบิ่งเห็ดมัน แต่ว่าผ่านมาแล้วยังบ่ออกเห็ดพี่น้อง กกไม้ที่มันหักตอนนั้นน่ะ เขาเจ้าตัด ตัดเขาเจ้าถมดีๆ เห็ด แต่ว่าเห็ดมันก็สิออก มันสิออกอยู่บ่ เขาเจ้าเอาขอนไม้ออกเบิดแล้วเนาะพี่น้อง มันก็ออกคือเก่าหั่นแหละเนาะ นี่ภาพงามๆ พี่น้องเบิ่ง ภาพสั่น พี่ใหม่สิยืนถ่ายให้แล้วซะก่อน ภาพมันสั่นมัวเนาะพี่น้อง นี่ ให้พี่น้องเบิ่ง ทางนี้ก็ในเมืองนี่พี่น้อง ที่พี่ใหม่ย่างมา อันนี้ก็ดอกไม้มันร่วงเบิดแล้ว ดอกไม้นี่ก็ได้พี่น้อง บรรยากาศสวยๆ มาให้ดูเด้อจ้ะ กกไม้ งามบ่พี่น้อง อันนี้ก็พิพิธภัณฑ์เนาะ พิพิธภัณฑ์ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ติดตามพี่ใหม่นะคะ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ให้พี่ใหม่ด้วยนะคะ จะได้รับชมคลิปใหม่ๆ ค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย